สู้กันจนสุดสุดทุกทางแล้วสู้สู้จน มันหมดช่องทางสู้อะนะถ้าเป็นโควิดตายก็ช่วยไม่ได้
มันเป็นไปได้ยากที่จะ เป็นการกระทำโดยประมาทนะผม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 ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องประมาทผมมองว่าเป็นคดีฆาตกรรม
ช่วงนี้ติดตามการเมืองกับพี่โจนะครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับจริงๆเรื่องการเมืองเนี่ยนะฮะโอ้โหถ้าเป็นข่าวโดยการเมืองทั่วไปเนี่ยข่าวคุณวัฒนาเมืองสุขนี่จะเป็น
อืม
ใช่ข่าวใหญ่เลยครับ
ต้นๆเลยนะ โอ้โหจำคุกเก้าสิบเก้าปีทุจริตบ้านเอื้ออาทรแต่ชั่วโมงนี้ ต้องเรื่องคุณแตงโมก่อน
ถูก
ครับ
เพราะว่าทุกคนก็โฟกัสไปที่เรื่องนี้นะคนการเมืองนี่ออกมา แสดงความคิดความเห็นกันนะฮะโดยเฉพาะหลังจากที่คุณแม่เนี่ยไปออกโหนกระแส
อืม ค่ะ
ไอ้สามสิบล้านเนี่ยแหละ นะฮะเรื่องการให้อภัยนะฮะ
อืม
แต่ว่าคนที่เป็นเพื่อนแตงโมอย่างหลายต่อหลายคนคุณแอนนาเผ็ดมันบันเทิงหรือว่าคุณฮิปโปหรืออะไรต่างๆเหล่านี้กลับ มีเขาเรียกว่า ขัดข้องหมองใจกัน นี่นะฮะ นี่คือกราฟว่าให้อภัยใครอะไรยังไงนะครับ มาแล้วครับวันอยู่บำรุง นี่ <laughs> มาก่อนเลยนะฮะสสพรรคเพื่อไทยคอมเมนต์รัวๆเมื่อวานคุณวันเนี่ยคอมเมนต์เยอะมากโพสต์เยอะมากนะครับเช่นอ้าวคุณแม่ พวกเราคนนอกแยกย้าย
อืม
สงสารแตงโมนะครับ เวรแท้ๆมิน่าถึงรักพ่อมากอะไรแบบเนี้ย
อืม
นี่ฮะเห็นไหมคุณวันมากันเลยทั้งทั้งโพสต์ทั้งคอมเมนต์แฟนคลับคุณวันนี่ก็ตามแห่กันมาคอมเมนต์จบบริบูรณ์แยกย้ายใต้จ่ายจบบางคนก็บอกขอบตาดำมาหลายวัน
ครับ
สมควรแก่เวลาแยกย้ายนะครับเงินสยบจบทุกข่าวจริงๆด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นพวกบรรดาคอมเมนต์ของแฟนคลับแต่คุณวันนี้อินจริงๆ
อืม
เพราะว่าแกมาหลายโพสต์เลยเขาเรียกรัวๆๆนะฮะ แตงโมรักกระติกมากจริงๆส่งแม่แท้ๆมาช่วย แฮชแท็กเงิบทั้งแผ่นดิน
อืม
อืม แล้วก็เลยโพสต์ภาพตัวเองกอดลูกชายสุดที่รักนะฮะนี่นะฮะนโม กอดแล้วก็เขียนอย่างนี้ครับผมภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อเฉลิมและแม่ลำเนา เพราะพ่อกับแม่รักผมมากแฮชแท็กขอเกิดเป็นลูกของพ่อกับแม่ทุกชาติไป
อืม
ทิ้งท้ายอีกโพสต์หนึ่ง สามสิบล้านทิปนี่ฮากริบเลยนะ
อืม
<laughs> นี่สไตล์วันอยู่บำรุงก่อนหน้านี้
ครับ
ออกมาต่อว่าต่อขานพวกหมอดูตาทิพย์ทั้งหลายเนี่ย <laughs> เนี่ยมาที่ออกตัวเรื่องของคุณแตงโมเนี่ยเยอะนะครับอ่ะนี่คุณวัน อีกคนหนึ่งเต้มงคลกิจ
อ่า
เต้นี่เขาก็เขาเรียกว่าเดินสายต่อเนื่องเหมือนกันนะฮะตั้งแต่วันที่ไป เจอศพคุณแตงโมอ่ะ ที่คนใกล้ชิดรองหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยไปช่วยลอยดอกไม้ไปช่วย ท่องคาถาที่มีคนแขวนเอาไว้ให้เนี่ยนะฮะสุดท้ายหลังจากนั้นไม่นานก็พบร่างของคุณแตงโมก็ฮือฮากันไป
ค่ะ
เต้มงคลกิจโพสต์ภาพลูกสี่คนเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้
อ๋อนี่คุณพ่อลูกดกนะเนี่ย
นี่ คุณพ่อลูกดก
ลูกเยอะมาก
อืม
เต็มไปหมดเลย
อ๋อ
ผมรักลูกทุกคนสุดหัวใจ
อ๋อ
เอาเงินมากเท่าใดมาแลกก็ไม่ได้
โอ
นอกจากเอาชี้วิตผมไปแทน
เออ
มันหล่อจริง
<laughs>
ไม่แผ่วเลยล่ะ
ๆ ไม่แผ่วไม่มีแผ่ว นะฮะยังไม่จบเมื่อวานไปเองเลยสภ.เมืองนนทบุรี นะครับไม่ได้มีหมายลงหมายเรียกอะไรหรอกไม่ได้เรียกเป็นพยานหรอกเดินทางไปเองเลยนะครับเพื่อตามคดีของคุณแตงโม คุณเต้บอกอย่างนี้ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นคนในพื้นที่บ้านอยู่พระรามเจ็ดใกล้กับจุดเกิดเหตุผมต้องมาต้องมาทำหน้าที่ เพราะว่านับตั้งแต่วันที่ค้นหาร่างคุณแตงโมเจอเนี่ย ทุกเช้าไปใส่บาตรให้ตลอดสามวันแต่มันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเกี่ยวกับคดี
อืม
ไม่อยากให้ตำรวจเร่งสรุปสำนวนเร็วเกินไปนะครับ หลังจากนี้แกก็บอกเดี๋ยวจะดูคอยดูซิมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่านะฮะถ้ารู้สึกว่ามีความผิดปกติเนี่ยจะเสนอเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ
อืม
ก็คือให้ ดี เอส ไอ หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษนั้นพิจารณารับเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามคุณเต้และที่คุณแม่ไปพูดเรื่องเงินสามสิบล้านไปพูดเรื่องให้อภัยใครอะไรยังไงเนี่ย นะครับคุณเต้บอกเลยคุณแม่พูดไปโดยที่ไม่รู้กฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยนี่ฟังคุณเต้ดีๆนะคุณแม่ ไม่จำเป็นต้องไปเอาเงินของฝ่ายนี้ตอนฝ่ายนั้นตอนนี้ก็ได้ คุณแม่สามารถฟ้องร้องทางแพ่งได้อยู่แล้วเพราะแกเชื่อว่าเป็นไม่ใช่อุบัติเหตุไง ใช่ไหมถ้าหากแตงโมมีชีวิต สามารถแสดงหนังได้อายุนู่นเลย หกสิบเจ็ดสิบ ปี แล้วมันไม่ใช่แค่สามสิบ สามสิบแม่อย่าไปเอาคุณแม่เอาสองร้อยล้านบาทดีกว่า
โอ้โห
ให้ไปฟ้องเอา
อืม
เออให้ไปฟ้องเอาเรื่องนี้มันฟ้องร้องกันได้ จะได้ไม่จำเป็นต้องไปเป็นหนี้บุญคุณใคร
อืม
นี่ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าไม่ถึงกับ ประชดประชันนะ
ครับ
เออแต่ก็เป็นมุมของคุณเต้ที่บอกสามสิบจะไปเอาเอาสองร้อยเลยนี่แต่ให้ฟ้องนะ การเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยที่อดีตตำรวจหลายคนวิเคราะห์เมื่อวานเราก็นำเสนอนะครับบอกว่าแนวโน้มเนี่ยเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแบบมีเงื่อนไขก็คือมีอะไรให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นเนี่ย คุณเต้บอกอย่างนี้คดีนี้มันน่าสงสัยอยู่หลายจุดมันไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุเช่นโรเบิร์ตที่เข้าไปขอขมา มีการสลับตัวให้มีคู่แฝดไง
ครับ
เออนะฮะแล้วก็บาดแผลคุณแตงโมทั้งสองข้างเนี่ยอยากได้ภาพมากนะฮะ แล้วก็จะได้รู้ว่าผลการชันสูตรเนี่ยมันตรงกับที่สงสัยหรือเปล่าจะได้ช่วยสืบอีกทางหนึ่งมองว่าบาดแผลเนี่ยผิดปกติ แล้วก็มองว่าตำรวจเร่งสรุปคดีในเชิงประมาทจนเกินไปแต่แกมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประมาทมันมีอะไรมากกว่านั้น โดยเฉพาะถ้าบาดแผลเนี่ยโดนฟินหรือว่า เขาเรียก
ใบพัดเรือ
หางเสือเรือ
หางเสือ
หางเสือเรือ
อ่า
เออมองว่าเป็นไปได้นะเหมือนกับที่คุณทนายตั้มบอกเนี่ย แต่ถ้าเกิดโดนฟินเนี่ยนะครับแกบอกในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์วิศวกรมาก่อน
อ่า
ต้องตกจากหัวเรือ
อืม
อ๋อ
แกบอกอย่างนี้นะต้องตกจากหัวเรือ
ค่ะ
อืมเพราะว่าจะตกโดย ตกเองจะตกโดยโดนผลักหรืออะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อไปนะครับ ก็จึงมีความเป็นไปได้ที่คุณเต้มองว่าเป็นคดีฆาตกรรม
คือมีสองประเด็นด้วยกัน คือไปยื่นหนังสือถึง ท่าน
อืม
อันนี้แกมองนะแกมองอย่างนี้ ฝากเตือนผบตรเลยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขขอให้ทำคดีตามความเป็นจริงเพื่อคืนความยุติธรรม
แล้วก็
ให้กับคุณแตงโม
ให้กับประชาชน
ไปฟังแกยืนยันเองเลยครับ
ท่านประธานาธิบดี คือผมกลัวว่าตำรวจเนี่ยจะเร่งสรุปสำนวนไปในเชิงว่าประมาทซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ประมาทมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะ แล้วก็ บริเวณบาดแผลที่ทนายตั้มบอกว่าน่าจะเป็นบริเวณหางเสือเนี่ยเป็นไปได้แต่ถ้าโดนตรงบริเวณหางเสือเป็นไปไม่ได้ที่จะตกจากท้ายท้ายท้ายเรือมันเป็นไปได้ยากที่จะ เป็นการกระทำโดยประมาทนะผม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 ไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องประมาทผมมองว่าเป็นคดีฆาตกรรมอีเมล
อ่ะนี่เป็นเขาเรียกความมั่นใจของทางคุณเต้ก็ว่ากันไปนะครับอ่ะจบเรื่องของคุณแตงโมคุณเต้ยังไม่จบนะฮะ เมื่อวานแกไปนี่เลยฮะเห็นไหมเรียนใคร ก็คือผู้นำยูเครนเพราะว่าแกไปสถานทูตยูเครนประจำประเทศไทยขอใบสมัครทหารอาสานานาชาตินะครับก่อนหน้านี้ทางสถานทูตยูเครนประจำประเทศไทยก็เคยเผยแพร่นะฮะว่าเรียกร้องให้นานาชาติเนี่ยช่วยยูเครนซะหน่อยคุณเต้บอกเลยอยากจะให้กำลังใจประธานาธิบดีและพี่น้องชาวยูเครนในฐานะเป็นพรรคการเมือง ก็อยากให้แก้ปัญหาสันติวิธีนั่นแหละไม่ให้เกิดผลกระทบนะครับแต่ที่มาเอาใบสมัครเป็นทหารเขาเรียกทหารอาสาเนี่ย
อืม
ก็จะเอาไปให้คนที่เหมือนกับสนใจแกบอกพรรคไทยศรีวิไล ใครอยากเป็นทหารอาสามาสมัครที่แก
อืม
เออมาสมัครที่แกแต่ก็ยังมีคำถามว่าเออแล้วใครจะจ่ายค่าตั๋วนะค่าตั๋วเครื่องบินค่าที่พักจ่ายเงินเดือนนะครับเนื่องจากกระทรวงการต่างประเทศก็ดำเนินการล่าช้าไม่สามารถเป็นตัวประสานงานได้ นักข่าวก็เลยถามแล้วทำไมพี่เต้ไม่ไปเอง
อืม
เออทำไมพี่เต้ถึงถ้าเป็นเนี้ยจะไปรบกับเขาไหม นะครับคุณเต้บอกหากตกงานนะครับก็คิดว่าคงไปนะเพราะรายได้ดี หากไม่มีงานทำหรือตกงานถ้าไม่มีจะไปเป็นทหารอาสาที่ยูเครนแน่แต่ตอนนี้ขอเป็นผู้ประสานงานก่อนนะครับ
เออ
นี่แล้วแกบอกเลย ถ้าประเทศไทยมีสงครามเหมือนยูเครนรับรองสสมงคลกิจจับปืนแน่นอน
โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองของคุณมงคลกิจนะครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกๆที่ทำเนียบรัฐบาลกันนิดหนึ่งแล้วกันเมื่อวานนักข่าวบอกเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมีรถตู้คันหนึ่งเข้าไป
อืม
มีรถตู้คันหนึ่งเข้าไปบริเวณนี้แต่คุณดูสติ๊กเกอร์ข้างหลังรถตู้นะ
อื ม
อืม
อืม
แฮชแท็กฮะ
แฮชแท็กไล่ประยุทธ์
ครับ
เออเข้าไปจอดใน
เข้าไปในนี้นะ
เออเข้าไปจอดในทำเนียบเลย นะครับนี่หน้าตึกบัญชาการหนึ่งเลย นักข่าวก็เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่าปรากฏอย่างนี้ครับมีคณะบุคคล สี่ห้า คนเนี่ย เป็นแขกของพลตำรวจเอกธรรมศักดิ์วิชาริยะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับซึ่งก็ประจำพลเอกประวิตรอ่ะ เป็นแขกของท่านนี้ครับ ก็เลยเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลพลตำรวจเอกธรรมศักดิ์ยังพากลุ่มบุคคลนี้เดินชมตึกไทยคู่ฟ้าแล้วก็ถ่ายภาพหน้าตึกเป็นที่ระลึกก่อนกลับด้วย
อืม
แต่ที่ฮือฮากันนอกจากทะเบียนรถแล้วเนี่ยก็เป็นเนี่ยนะครับไล่ประยุทธ์ <laughs> เข้าไปเข้าไปถ้ำเสือนะฮะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะฮะเมื่อวานนี้นายกก็ไป ร่วมกินข้าวกันพี่น้องสามปอ
เออ
เออนี่เขาตกแต่ครั้งนี้กินดูเหมือนจะเป็นนี่ภาพเก่านะครั้งที่แล้วเพราะครั้งนี้ไม่ยอมให้ถ่ายภาพเลยกลัวจะเป็นประเด็น
อืม
นะฮะเหมือนกับแล้วก็ปิดห้องคุยให้คนอื่นออกเลย เมนูนี่เมื่อวานนี้มี ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวหมกไก่กุ้งกระเทียมของหวานกุ้งกระเทียมนี่บิ๊กป้อมทำเอง
ครับ
เอออยากทำให้น้องเลิฟกิน
นี่ เอออันนี้เป็นภาพอันนี้เป็นภาพเมนูเมื่อวาน
นี่ ค่ะ
แล้วก็ตักให้น้องเลิฟพลเอกประยุทธ์กินนะครับก็ทั้งเรื่องสยบข่าวลืออะไรต่างๆแล้วก็ปิดห้องหารือเนี่ย ก็เป็นน่าจะเป็นปัญหาเรื่องของสภาฮะเรื่องของเสียงต่างๆเรื่องของกรรมาธิการกฎหมายเลือกตั้งอะไรแบบเนี้ยที่คุณสาธิตปิตุเตชะเขาเรียกปาดหน้าเค้กนะฮะมานั่งเป็นประธานกรรมาธิการแทนคุณไพบูลย์นิติตะวันเด็กในคาถาของบิ๊กป้อม ก็เดี๋ยวรอตามกันดูนะครับ ขณะเดียวกันหลังจากกินข้าวเสร็จนายกรัฐมนตรีกลับทำเนียบมีอีกหนึ่งครอบครัวมาพบครอบครัวนี้ก็สูญเสียลูกสาวเหมือนกันครับจำคุณหมอกระต่ายได้นะ
ค่ะ
คุณหมอกระต่ายที่โดนบิ๊กไบค์ชนเนี่ย
ครับ
จนตายเนี่ยนะครับ
ทางม้าลายเนาะ
ทางม้าลายอย่าให้เงียบไปเมื่อวานนี่เห็นไหมกอดให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ของคุณหมอกระต่ายนะครับหารือแนวทางป้องกันอุบัติเหตุจากทางท้องถนน เมื่อวานนี้ทางคุณหมอแท้จริงสิริพานิชเลขาธิการมูลที่เมาไม่ขับเนี่ยได้นำเข้าไป นายกก็ให้กำลังใจบอกชื่นชมครอบครัวที่ผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ประกาศเหมือนกันว่าจะไม่ให้การตายของหมอกระต่ายนะสูญเปล่า
อืม
เพื่อจะได้เขาเรียกดูแลป้องกันเรื่องปัญหาอุบัติเหตุอุบัติภัยบนท้องถนนนะครับก็จะมีหมายหลายมาตรการเนี่ยผลักดันออกมาหนึ่งในนั้นเนี่ยคือ รถป้ายแดงต้องติดกล้อง
อืม
รถป้ายแดงทุกคันต้องติดกล้องหน้ารถเพื่อจะได้คอยตรวจสอบปัญหาการจราจรนะฮะ แต่ก็คงต้องไปดูรายละเอียดเขาเรียกในในแง่มุมของกฎหมายต่อไปหลังจากนี้และอาจจะมีการเรื่องของพวกให้รางวัลนำจับบุคคลที่แจ้งเบาะแสเรื่องอาชญากรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ คุณผู้ชมมาปิดท้ายเรื่องคดีคุณวัฒนาเมืองสุขกันสักหน่อยแล้วกัน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อวานพิพากษาแล้วนะครับ คุณไก่วัฒนาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ถ้าไม่เกี่ยวเรื่องคดีนะ ที่น่าชื่นชมแกคือแกไม่หนี
อืม
แล้วแกประกาศมาเลยว่าแกไม่หนีแกสู้มาตลอดแม้ว่าก่อนหน้านี้ศาลฎีกาเคยพิพากษาจำคุกมาแล้วแต่แกใช้สิทธิ์อุทธรณ์ครับ คดีทุจริตในโครงการบ้านเอื้ออาทรสมัยแกเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ย จริงๆแกบอกว่าลูกคนอื่นทำอ่ะแกไม่เกี่ยวแกก็พยายามที่จะไม่มีใช้อำนาจอะไรเลยที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่สุดท้าย ในทางคดีก็เอาพยานหลักฐานมาต่อสู้คุณวัฒนาแพ้ เมื่อแพ้ครับเมื่อวานศาลฎีกานะฮะใช้เวลาสองชั่วโมงอ่านคำพิพากษา นะฮะจำคุกเก้าสิบเก้าปี แต่จำคุกจริงมันไม่เกินห้าสิบปีใช่ไหม ก็มีคุณวัฒนาแล้วมีอีกหลายคนก่อนหน้านี้ก็โดนพิพากษามีเสี่ยเปียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย บริษัท President Agri Trading ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องข้าวจำนำข้าวก็มาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยก็โดนกันไปนะฮะศาลยังออกอ่ายังบอกว่าให้ชดใช้เงินแปดสิบเก้าล้านภายในสามสิบวันนะครับแล้วออกหมายจับอีกหลายคนที่ยังไม่มารวมถึงคุณอริสมันพงษ์เรืองรองด้วย
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ฮะ
อืมอุทธรณ์แล้วจะฎีกาต่อไหมคะ
อืม อืม
คือฎีกาไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้วเนาะ
แต่แกบอกแกอยู่ในคุกแกอาจจะฟ้องคนอื่นได้ที่
ค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวข้องเพราะว่าจริงๆคดีเรื่องจำคุกเนี่ยมาสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เต็มเพดานเลย
โอ้โห
ครับ
สิบเอ็ดกระทงกระทงละเก้าปีเนาะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม